นี่นะครับ วันนี้ก็ได้มาผูกผ้าสีให้กับต้นโพนะครับ ที่ผมขอโชคขอลาภนะครับ ก็ได้รางวัลที่สี่หนึ่งใบนะครับ งวดสิบหกธันวานะครับ ต้นโพใหญ่เลยนะครับ วันนี้ก็ได้มาผูกผ้าสีให้แล้วนะครับ นี่ครับ ผมได้รางวัลที่สี่หนึ่งใบนะครับ ก็มาแก้บนให้แล้วนะครับ บนเขาไว้ผ้าสีนะครับ งวดหน้าถ้าถูกหลักล้านหรือหลายแสนก็จะเอาพวงมาลัยพวงใหญ่ๆมาแขวนให้นะครับ ขอเจ้าพ่อเจ้าแม่ต้นโพนะครับ ที่ปราจีนบุรีนะครับ ต้นโพใหญ่นะครับ ขอให้สมหวังนะครับ สมปรารถนาทำมาค้าขาย ขายดิบขายดีขายเป็นเทน้ำเทท่าเดินทางปลอดภัยนะครับ ขอให้ความสุขเกิดแก่กับผมนะครับ งวดหน้าขออีกนะครับสิบสองล้านเด้อปูเด้อ สมมุ่งมาตรปรารถนาสาธุ